กลุ่มตรีเพชรโดยมิสเตอร์ทาคาชิฮาตะกรรมการผู้จัดการบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลจำกัดเดินหน้าจัดการแข่งขันศึกมวยไทยพร้อมยกระดับกีฬาต่อสู้ประจำชาติไทยด้วยการเปิดตัวรายการ Isuzu Thailand Championship โดยปรับรูปแบบจากศึกอีซูซุคัพมวยไทยระดับตำนานเป็นศึกชิงแชมป์การแข่งขันนักมวยไทยในรูปแบบยกทีมปะทะกันซึ่งไทยไฟท์อินเตอร์เนชั่นแนลบ็อกซิ่งแอสโซซิเอชั่นหรือสมาคมกีฬามวยไทยไฟท์นานาชาติเป็นผู้รับรองการแข่งขัน
ก็อยากเรียนถามท่านประธานฮาตะนะคะว่าเพราะเหตุใดตรีเพชรอีซูซุจึงเปลี่ยนชื่อศึกอีซูซุคัพเป็น Isuzu Thailand Championship คะ
はい。ですね、今回からですね、選手はですね、8人から18人、それとですね、各地域からですね、3名ずつ、6つのリージョンですね、3名ずつの方に参加をいただきます。それとあとスタイルがですね、グローブを使ったスタイルから、チュアク、カチュアクに、今回から変更になります。それとですね、今回からですね、ご公様にですね、トロフィーをいただくということになりまして、このトーナメントのやり方も、トーナメントのですね、名前もですね、従来の名前から、いすゞ、タイランチャンピオンシップ、こういう名前に変更させていただいています。
ท่านประธานฮาตะกล่าวว่านะคะเพราะว่าปีนี้อีซูซุได้เปลี่ยนรูปแบบการจัดการแข่งขันใหม่จากนักมวย 8 คนเป็น 18 คน เป็นตัวแทนจาก 6 ภูมิภาค ภูมิภาคละ 3 คนนะคะแล้วก็เปลี่ยนการแข่งขันจากชกแบบสวมนวมเป็นชกแบบคาดเชือกนอกจากนี้ผู้ชนะยังจะได้รับถ้วยพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเราจึงตัดสินใจเปลี่ยนชื่อจากศึกอีซูซุคัพเป็น Isuzu Thailand Championship ค่ะ
ผู้ชนะเลิศการแข่งขันในปี 2024 นี้จะได้รับถ้วยพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและรถปิกอัพ Isuzu D-Max รุ่นใหม่เหนือลิมิตพิชิตโลกจำนวน 3 คันมูลค่ารวมกว่า 1,700,000 บาท พร้อมเข็มขัดแชมป์และสิทธิ์ในการเป็นตัวแทนของประเทศไทยในการแข่งขันไทยไฟท์ 2024 อีกด้วย